เฮลีอันยองออกมากับน้องเฮลีมาแล้วค่ะ ตอนนี้ผมของน้องเฮลีก็เริ่มยาวแล้วนะคะ วันนี้ออมมาก็เลยพาเฮลีมาตัดผมที่ร้านประจำค่ะ วันนี้คุณลูกสาวก็คือแต่งตัวจัดเต็มมากใส่แว่นใส่ชุดสวยนะคะ มาถึงร้านก็ขอหมุนตัวโชว์พี่ๆหนึ่งกลุ่มแล้วก็จับกบไปได้หนึ่งตัวจ้า เฮลีก็กลับมานั่งรอตามระเบียบค่ะ รอแป๊บเดียวก็ได้เวลาเรียกคิวเฮลีไปตัดผมแล้ว
오, 잘하는데 천천히 치마 밟아. 그지? 자, 선글라스 좀 빼야 되는데.
아니 아니 여기 보고 여기ดูตรงนี้
이 정도 준비할게요.
네.
더워요, 안 더워요? 안 더워요? 아빠는 갔나 보다.
รอไม่นานเฮลีก็ตัดผมเสร็จแล้วค่ะ สวยแล้วก็ขอหมุนโชว์พี่ๆอีกสักหนึ่งรอบ ที่ล้มไปเมื่อกี้ก็คือยังไม่เข็ดจ้า และตอนนี้เราก็เริ่มหิวกันแล้วค่ะ พี่เลี้ยงคนสวยของเฮลีอยากจะกินเนื้อแกะนะคะ เราก็เลยมาต่อกันที่ร้านชาบูหมาล่าทั่ง ลายเนื้อก็คือสีสวยน่าทานมาก
วันนี้มากินอะไรคะ อร่อยไหมคะ
กินกันอิ่มแล้วก่อนกลับบ้านน้องเฮลีก็ขอแวะมาเดินย่อยที่สวนสาธารณะโพราแมคงวอนค่ะ มากันวันเสาร์เด็กๆก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ที่เกาหลีอากาศดีด้วยค่ะ และก่อนปิดคลิปนี้ไปออกมาก็มีอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่าช่วงนี้พี่ๆก็จะได้เห็นแต่น้องเฮลีใส่ชุดกระโปรงนะคะ เพราะว่าล่าสุดเฮลีไปฟังเพลงหนึ่งมาค่ะ เขาบอกว่าใส่กางเกงแล้วจะดูอ้วนจะดูไม่สวย คุณลูกสาวก็ทั้งร้องเพลงให้ออมมาฟังและให้ทำตามด้วยนะคะ ก็คือไม่ยอมใส่กางเกงจะใส่แต่ชุดกระโปรงค่ะ เอ็นดูมากไปฟังเพลงอะไรมาเนี่ย